ไม่บล็อกค่ะ ให้มันขาดใจตายไปเลยธุระ ชีวิตฉันดีจะดีกว่านี้อีกเธอคอยดู แต่ฉันนมหน่อยเขาก็ยังหลงฉันหักฉันซ้ำนี่ส่วนฉันนมใหญ่
นั่นล่ะค่ะพี่น้องขาตามที่ซ้อแอนเพิ่นว่าเนาะ คนเฮาเนี่ยมันเป็นจั่งใดมาจั่งใด ถึงได้แบบพยายามหาจุดบกพร่องหรือว่าข้อบกพร่องของเขาทั้งที่ซ้อแอนเนี่ยกล้าพูดได้เลยว่าเป็นคนหนึ่งที่ใช้คำว่า perfect แทบจะบ่มีจุดบกพร่อง แต่มันก็มีบางคนบางกลุ่มบางพวกที่เพิ่นบ่มีเวียกมีงานหาจุดบกพร่องเพิ่นมาเว้าเนาะอะเรื่องราวเป็นจั่งใดมื้อนี้พี่น้องคะสาวไอกับสาวคำพลอยขอมาเว้าสู่พี่สู่น้องสู่พ่อสู่แม่ฟังค่ะ สวัสดีค่ะสาวคำพลอย
ค่ะ สวัสดีค่ะสาวไอกับเรื่องเล่าวที่ว่า เออเนาะตามกัดตามจิกตามด่าตามว่าตามหาข้อบกพร่องที่เขากลับแบบว่าน้อยที่จะมีข้อบกพร่อง
อืม
สำหรับทางซ้อแอนอรดีที่แฟนคลับทุกคนจะรู้
อืม
ค่ะจนทางล่าสุดนะคะได้ไปเจอคลิปหนึ่งมาช่วงหนึ่งที่ทางซ้อแอนได้มีการไลฟ์สดพูดคุยมากับแฟนคลับพูดคุยเมาม้อยเว้าหัวม่วนกันจั่งซี้
อืม
มันก็จะมี เอฟ ซี อ่าขอพูดว่าอ่ายังไงล่ะอ่าแฟนคลับที่แบบปสดอ่ะ
อืมอืม
ที่ตามดูอยู่แต่ว่าตามดู
ที่เพิ่นมีอคติดีกว่าว่ะ เนาะ
ใช่ใช่ที่มีอคตินั่นแหละอืมไม่โวไม่วายค่ะ
อืม อืม อืม
ตามพิมพ์คอมเมนต์นี้ขึ้นมาแฟนคลับโอ้โหได้เห็นก็ต่างตกใจกับคำบอกของคนคนนี้นะคะว่าเออทำไมถึงพูดอย่างนี้จนทางซ้อเองก็ได้ออกมาพูดแล้วเนาะว่าเออตามไปเลยค่ะว่าไปเลยค่ะเพราะว่าช่วงนี้คือซ้อคือแบบคือจังหวะเนาะกว่าจะเป็นแอนอรดีได้ทุกวันนี้คือแบบไกลมาไกลจริงๆเจอเรื่องราวเจอมรสุมมากมายกว่าจะมาเป็นแอนอรดีทุกวันนี้ถ้าเจอแบบนี้ไปก็คือคงจะนี่แหละอาจจะแบบว่าเป็นเรื่องเล็กๆแต่ว่าอาจจะแบบเราเห็นเนาะเราได้ฟังรู้สึกว่าไม่สบายใจแทนซ้อจริงๆค่ะ
อืม อืม
อืม
คือเอาจริงๆแล้วคือตอนเนี้ยคำว่าแอนอรดีมันใช้คำว่า perfect ได้เปลืองมาก
อืม
แล้วเขาตอนเนี้ยคือเขากำลังเจิดจรัสในวงการนะคะพี่น้องคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลงาน ไม่ว่าจะปล่อยเพลงอะไรออกมาอย่างเงี้ย แฟนคลับแฟนหมอลำนะคะ เอฟ ซี ทั่วประเทศเนี่ยให้การตอบรับเป็นอย่างดี รวมไปถึงชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ
ใช่
มีลูกๆที่น่ารัก มีสามีที่อบอุ่น ยังไม่พอมีธุรกิจ เออ
อืม
มีการงานมีอะไรที่มันเติบโต จนทำให้คนบางคนเนี่ยคือมันเป็นจั่งใด มันบ่มีความสุขบ่ เห็นเขามีความสุขแล้วบ่มีความสุขบ่ ต้องพยายามไปขุดไปเสาะหาจุดบกพร่องของเขา เอามาบูลลี่
อืม
เอามาต่อว่า เอามาคอมเมนต์ เอามาแซะแบบนี้เนาะสาวคำพลอย
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดพี่น้องคะมีชาวเน็ตอ่าท่านหนึ่งเนี่ยแหละค่ะพี่น้องคะเพิ่นได้มีการคอมเมนต์นะคะซ้อแอนว่าอ่าหน้าอกเล็ก
อืม
อืมหน้าอกเล็กหน้าอกน้อยเพิ่นว่าซึ่งพี่น้องคะซึ่งไปติเขาทำไมเรื่องหน้าอกเล็ก
ค่ะ อืม
เรื่องหน้าอกนี่มันเป็นความชอบหรือไม่ชอบส่วนบุคคลถ้าพูดถึงถ้าซ้อแอนเองเนี่ยอยากจะทำหน้าอกอยากจะศัลยศัลศัลยกรรมหน้าอกเนาะให้บึ้มให้สะระบะหึมจั่งซี้เพิ่นเฮ็ดได้
ค่ะ อืม
เพิ่นเฮ็ดได้อยู่แล้วเงินเพิ่นบ่อึดแต่โตเพิ่นเองบ่ได้มัก
แม่น ค่ะ
อืมและบอสบอยศิริชัยก็อาจจะไม่ได้ชอบ
อืม
หรือเขาอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวของเขา
ค่ะ
อันเนี้ยเราไม่รู้แต่ใดๆคือตรงที่เขาเลิศตรงที่เขาสวยและเรื่องหน้าอกอย่างเงี้ยเราก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องปกติก็ธรรมดาก็สวยนะเราก็ชอบซ้อแอนในแบบเนี้ยลุคนี้หุ่นนี้ผิวนี้อ่ะเบิ่งง่ายๆเลยนะคะอย่างใหม่ดาวิกาใช่ไหม
ใช่ อืม อืม
ใช่ไหมสาวคำพลอยใหม่ดาวิกาก็เป็นคนที่สวยออร่ามากหุ่นดีแต่คุณใหม่เองก็ไม่ได้แบบว่ามีหน้าอกที่ใหญ่หรือว่าจำเป็นต้องไปศัลยกรรมอะไรเพราะว่าเขาพอใจและเขาชอบในแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะ อืม
อืมคนบางคนเนี่ยก็หยุดซะหยุดเนาะหยุด
แม่
หยุด
น
เอาความคิดตัวเองมาบังคับคนอื่นอย่าอย่าคิดว่าตัวความคิดตัวเองเนี่ยเป็นใหญ่อย่าคิดว่าตัวเองคิดเป็นแบบนั้นแบบนี้คนนั้นจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ตามซึ่งรักใครนะคะถ้าตัวเองรักใครเนี่ยก็ถ้าชื่นชมใครรักใครก็ไปชื่นชมคนที่เรารักส่วนถ้าเราไม่ได้ชอบไม่ได้รักค่ะพี่น้องคะก็แค่เลื่อนผ่าน
อืม ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญเลย
อืม
เพิ่นเป็นศิลปิน
จ้ะ
เราเป็น เอฟ ซี เราควรติดตามที่ผลงานดีกว่าไหม เออเรื่องแค่นี้อย่าจับมาโยงให้มันเป็นประเด็น
อืม
อย่าจับให้มันมาพูดว่า เออ คุณต้องอย่างนั้นอย่างงี้นะ แบบนี้ต้องโอเคแล้วนะ แบบทำอย่างงี้น่ะ เออ ต้องไปศัลยกรรมนะ ต้องไป อ่า ฉีดหน้านะ ต้องไปอย่างงี้นะ มันบ่แม่นคือจั่งแหละพี่น้องคะ
อืม อืม
เอฟ ซี อยู่ในกรอบของเจ้าของก็พอ อย่า อย่าก้าวล้ำ อย่าก้าวขาไปอยู่ในโลกของเพิ่น ประมาณนี้
อืมอืมใช่
เออใช่ค่ะ
อืม
อืม
คือจริงๆเราสองคนมาอัปเดตวันนี้ค่ะพี่น้องค่ะไม่ใช่ว่าจะไปโยงประเด็นดราม่าหรือว่าจะสร้างดราม่าอะไรนะแต่แค่เราว่า
อืม
เรามองว่าไอ้เรื่องแบบนี้คือมันไม่จำเป็นต้องไปว่าคนอื่นเขาไหมซึ่งอย่างซ้อแอนแกก็บอกว่าถ้าคุณมีความสุขกว่าฉันแล้วมาติฉันเนี่ยหรือคุณดีกว่าฉันแล้วมาคอมเมนต์ฉันเนี่ยคุณบอกฉันหน่อยซึ่งตอนนี้อย่างที่เราบอกกันเนาะสาวคำพลอยตอนนี้คือซ้อแอนใช้คำว่า
อืม ค่ะ
perfect ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตาผลงานชีวิตครอบครัวพ่อแม่ลูกเขามีความสุขจนทำให้คุณเองเนี่ยไม่มีความสุขเหรอที่มาคอมเมนต์แบบนี้หรือว่าคุณมีความสุขกว่าเขา
ใช่ อืม
ถึงเข้ามาแซะเขาแบบนี้เออบอกหน่อยถ้ามีความสุขกว่าเนี่ยมาบอกหน่อย
อืม
อืม แล้วความสุขของซ้อแอนเขาพอใจในแบบนี้ เขาพอใจกั่บการทำงานของเขา
ใช
เขาพอใจทุกครั้งที่เขาได้ขึ้นบนเวที ได้เจอ เอฟ ซี แฟนคลับมาให้กำลังใจเขาอ่ะ เขามีความสุขตรงนี้
ค่ะ
อืม โฟกัสสิ่งที่เขามีความสุข อย่าไปโฟกัสสิ่งที่เจ้าของมีความสุขพี่น้องค่ะ
แม่น
อืม
ก็หลังจากที่ไลฟ์สดจบไปเนาะ แฟนคลับเมื่อได้เห็นได้ฟังก็นั่นแหละพี่น้องคะ
อืม
ต่างให้กำลังใจว่าเออเนี่ยแค่นี้ก็สวยแล้วค่ะซ้อสวยแล้วสวยมากเลยเนี่ย
อืม
สวยในแบบของแอนค่ะแฟนคลับบอกหลากหลายอืม
อืม อืม อืม
บางคนบอกว่าเออเนี่ยชอบน้องศิลปินมีคุณภาพร้องการแสดงสวยงามแต่งตัวเหมาะสมและชอบที่สุดคือมั่นใจเรื่องหน้าอกค่ะ
อืม อืม
น้องพอใจขออนุญาตนะคะอืมถ้าเอฟ
อืม
ซี เราอ่าศิลปินเราพอใจเราควรที่จะพอใจกับศิลปินของเราไหม
อืม
เออ
จริง
ก็จังว่าแหละเนาะอืม
ใช่ มันเป็นความชอบส่วนบุคคลค่ะเรื่องนี้ แล้วก็เรื่องนี้มันก็ไม่ควรเอามาแซะด้วย
ค่ะ
ใช่ไหม สาวคำพลอยไม่ควรเอา
ใช่ไม่ควรที่จะเอามาคอมเมนต์ด้วยซ้
อืม คือคิดได้ยังไง มันอยู่ที่ความชอบไม่ชอบนะคะ แล้วก็เรา คือเอาจริงๆไง สาวคำพลอยเขาคงแบบว่า มันไม่มีที่ติไง
ำเออเบิดหม้องติแล้ว
ซ้อแอนไม่มีที่ติไง คำว่า perfect มันเกินแบบ
แม่นค่ะ
มันลอยแบบจนไม่รู้ว่าจะลอยยังไงแล้วสำหรับซ้อแอน
อืม
และคือด้วยความที่ เอ่อ ตัว ตัวซ้อแอนเป็นซ้อแอน และซ้อแอนโฟกัสที่ เอฟ ซี แฟนคลับ โฟกัสที่ผลงานทำให้ซ้อแอนเองมี
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับที่รักที่คอยสนับสนุนเยอะมากจริงๆค่ะพี่น้องค่ะ
อืม เรียกได้ว่าใครใครๆก็รู้จักเนาะแล้วก็ในโลกโซเชียลทุกวันนี้ก็คือที่จังหวัดและทุกแพลตฟอร์มขึ้นแบบคลิปซ้อแอนเนี่ยขึ้นสนั่นหวั่นไหวกับเรื่องราวคุณแม่จะลงคลิปลูกอย่างเงี้ยก็ขึ้นโอ้โหหลักล้านหลักแสนจังเสีย
อืม อืม อืม
ก็เป็นที่นิยม
เป็นไวรัลในโลกโซเชียลใช่ไหมสาวคำพลอย
มากๆเลยแบบ เออ ใช่แฟนคลับนิยมชมชอบเนาะ
อืม เป็นกระแสว่าง่ายๆล่ะเพิ่นตอนนี้คือสุดปัง ปังที่สุดนะคะ
ค่ะ
ปังทั้งครอบครัว เป็นเขาเรียกว่าบุญหนุนนำไหมสาวคำพลอย
ใช่ แมนแมนแมนค่ะ
อืม ภาษาอีสานเฮาบุญอยู่บ่ บุญอยู่ทรงบ่ฮึ
บุญอยู่เออ
หรือว่าบุญผลาฮึ
บุญอยู่นั่นแหละบุญหลายๆบุญนั่นแหละร่วมกันก็คือจั่งว่าแหละ
<chuckles> อืม
เพิ่นก็มีเออพี่น้องคะเรื่องราวนี้ก็นั่นแหละก็ก็สิว่าแหน่เนาะพี่น้องเนาะ
อืมอืม
บ่มีหม้องติจนมาติเรื่องนี้ก็งงอยู่
ก็อย่างที่สาวไอพูดเสมอแหละค่ะ สาวคำพลอย
ค่ะ
คนเราเนี่ยเวลาที่เขามีแสง ตอนนี้คือกล้าพูดได้เลยว่าซ้อแอนเนี่ยมีแสง
อืม
แสงแบบแสงเจิดจรัส แสงออร่ามาก และที่ใดมีแสงที่นั่นย่อมมีเงาไง
ค่ะ อืมแม่นๆ
อืม เขาอาจจะแบบ จริงๆแล้วเขาอาจจะมี เขาเรียกว่ามีปม ในชีวิตเห็นคนอื่นมีความสุขไม่ได้
ค่ะ
อยากหาที่ระบายหรือว่ามีความสุขกว่าไม่ได้ ฉันต้องมาอ่ากลบความสุขของเธอลงอะไรอย่างเงี้ยไปดึงความสุขของเธอลงอะไรแบบนั้นน่ะ มันก็เป็นแค่จุดดำๆเล็กๆเงาเล็กๆเราไม่ต้องไปสนใจนะ
แม่
แต่แค่ฝากไว้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ
ค่ะ
หรือว่าใช้คำพูดที่มันจนเกินไปอ่ะมันรุนแรงจนเกินไปหรือว่าไม่สุภาพอย่างเงี้ย ตัวคุณเองอ่ะจะเดือดร้อนนะคะ
ใช่
อ่ะ มื้อนี้เราทั้งสองคนพี่น้องค่ะก็ฝากถึงนะอย่างที่บอกเลยชาวเน็ตนะคะที่เพิ่นมีปมนะคะมีปมในใจนะคะบ่มีความสุขในชีวิต ถ้าจะไปคอมเมนต์ใครเนี่ยคุณยิ่งไม่มีความสุขมากขึ้นเพราะนะคะผลหรือว่าผลของกรรมหรือว่าผลของการกระทำของคุณมันจะส่งถึงตัวคุณทันทีจ้ะ
อืม
อ่ะสำหรับ
ใช่ค่ะรักศิลปินก็ ถ้าจะรักจริงๆก็ติดตามผลงานรักในเขาแบบที่เขามีความสุขดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
แมนค่ะ
อ่าสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็มาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ